ความสามารถนี้จะเป็นการต่อต้านเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยกับเพิ่มแร่ 300 หน่วยเลย เป็นความสามารถที่ติดดีมากๆ ผมไปลอง test มาแล้วแหละ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลย แพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้ เราจะมารีวิวน้อง Cony Mage ตัวใหม่เอง ซึ่งเป็น Ranger ธาตุมืดประจำเดือนนี้เลย ใครที่เปิดได้แล้วเนี่ยยังสงสัยอยู่ว่า Ranger ตัวนี้เก่งหรือเปล่า เดี๋ยวก็มาดูคลิปนี้กันเลย เพราะว่าคลิปนี้ผมจะรีวิวแบบฉบับเต็มกันเลยว่า Ranger ตัวนี้การใช้งานจริงจะเป็นแบบไหน และสำหรับผมผมให้คะแนน Ranger ตัวนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเลยละกันว่า Ranger ตัวนี้จะเก่งขนาดไหนกันสำหรับเจ้าตัวของน้อง Mage Cony ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเป็น Ranger ตัวอวยตัวใหม่ของผมเลยแหละ นอกเหนือจากน้องเลมที่ผมอวยให้เป็นอันดับหนึ่งในใจผมแล้วเนี่ย ยังมี Ranger ตัวอวยตัวที่ 2 ผมที่เป็น Cony Mage นั่นแหละที่ผมอวยให้เป็นอันดับ 2 ในใจของผมเลยนะตอนนี้ เพราะว่า Ranger ตัวนี้ใส่ชุด mage นั่นเอง และบอกเลยว่า ถึงแม้น้องเขาจะไม่เก่งก็ตาม ไม่ติด meta ก็ตาม ยังไงผมก็ต้องปั้น Ranger ตัวนี้เอามาเล่นในทีมให้ได้ เพราะผมชอบ Ranger ตัวนี้นั่นเอง เพราะ ID หลักของผมไม่มีน้องเลม ผมก็เลยต้องปั้น Ranger Cony Mage มาย้อมใจนั่นแหละ แค่นั้นแหละคนดู เอาละเดี๋ยวเรามาดู skill กันหน่อยละกันว่าเจ้าตัวของ Cony Mage ชมพูเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ skill ที่ 1 ของน้องเขาจะเป็น skill หัวใจที่จริงจัง ซึ่ง skill นี้จะเป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูแล้วก็มีการลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 30% 7 วินาที และอีกหนึ่งความสามารถที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นสร้างความเสียหาย 3,300 ของพลังโจมตีลงในพื้นที่โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วย โอ้โห damage บวกกระเด็นไม่พอแถมยังมีลดหลบอีก เหลือจะเชื่อจริงสำหรับ damage ของเขาเนี่ยผมยกให้เลยว่าดีมากๆ และอีกหนึ่งความสามารถก็จะเป็น mage ประจำวันนี้นั่นเอง ซึ่ง skill นี้จะเป็นการเปลี่ยนศัตรูธาตุมืดเป็นไร้ธาตุ3วินาที แล้วก็มีการอัญเชิญ Conyเมด10 วินาทีออกมานั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวของ Conyเมดที่อัญเชิญมาจะมีความสามารถดังนี้ ก็คือจะเป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 30% 5 วินาที สร้างความเสียหาย 3,300 ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ และมีการโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังอีกด้วยนั่นเอง ซึ่งความสามารถนี้จะเหมือนกับความสามารถแรกเลย แต่ว่าจะลดอัตราการหลบทักษะเนี่ยลดน้อยกว่าร่างแรกประมาณ 2 วินาทีก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหาย เพราะว่าตัวนี้มีการเพิ่มความสามารถที่เป็นเปลี่ยนธาตุมืดเป็นไร้ธาตุซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยผมได้พูดว่าเปลี่ยนธาตุแสงเป็นไร้ธาตุอันนี้คือคนดูคอมเมนต์บอกว่า ก็มีคนดูคอมเมนต์มาบอกว่ามันเป็นความสามารถในการเปลี่ยนธาตุมืดเป็นไร้ธาตุพี่ไม่ใช่ธาตุแสง โอ้โห คือผมเห็นคอมเมนต์นี้ปุ๊บคือผมกดเข้าเกมแล้วไปดูทันทีเลย สรุปคือผมผิดจริงๆ โอ้โห ต้องขออภัยคนดูจริงๆอะสำหรับความสามารถที่เขาให้มาความสามารถแรกจะเป็นต่อต้านการใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น ทั้งระดับ 1 และก็ระดับ 2 เลย ก็คือความสามารถนี้จะเป็นการต่อต้านเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยกับเพิ่มแร่ 300 หน่วยเลย เป็นความสามารถที่ติดดีมากๆ ผมไปลอง test มาแล้วแหละ ถือว่าดีมากๆเหมือนกัน ส่วนอีกหนึ่งความสามารถที่เขาให้มาเป็นขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูหรือว่าความสามารถตัวหนืดเอง ซึ่งยุคนี้บอกได้เลยว่าการใช้ตัวหนืดเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะพูดจริง rate การใช้ตัวหนืดแทบจะใช้งานไม่ได้คนดูผมบอกเลยว่าเราใช้ Ranger ตัวหนืด10 ตัวเนี่ยถึงมันจะเห็นผล แต่ว่า Ranger ตัวหนืดในยุคสมัยนี้ มันแทบจะใช้งานไม่ได้แล้ว แล้วก็ Ranger ตัวเก่งๆเนี่ยหาตัวจับได้ยากมากๆ ถ้ายกตัวอย่างตัวที่เก่งมากๆเนี่ยสำหรับตัวหนืดเนี่ยยังไงผมว่าน่าจะเป็น ดราวมายากลอดูบิสพวกนี้เลย นอกเหนือจากนั้นก็ถือว่าใช้งานได้แบบถูๆไถๆละกัน ส่วนความสามารถ 9 ดาวที่เขาให้มา มีความสามารถดีทั้ง 4 ความสามารถเลย ไม่ว่าจะเป็นต่อต้านการต้านทักษะของธาตุมืด หรือว่าจะเป็นต่อต้านไอเทมน้ำแข็ง ความสามารถในการสร้างร่างโคลนหรือว่าความสามารถในการโจมตีครั้งสุดท้าย ซึ่งดีทั้ง 4 ความสามารถเลย ใครได้ความสามารถใดความสามารถหนึ่งเนี่ยก็สามารถใช้ได้แบบยาวๆกันเลย เดี๋ยวเราไปดูค่า status คร่าวๆของ Ranger ตัวนี้กันหน่อยละกันว่าค่า status ตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับค่าพลังโจมตีกายที่ให้มาอยู่ที่ 790,000 max ก็อยู่ที่ประมาณ 1,400,000 ถึง 1,500,000 กันเลย ถือว่าเยอะมากๆสำหรับค่าพลังโจมตีกาย ส่วนค่าพลังชีวิตที่เขาให้มาอยู่ที่ 2,700,000 max ก็อยู่ที่ประมาณ 5,400,000 ถึง 5,500,000 เลย ถือว่าเยอะมากๆสำหรับค่าพลังโจมตีกับค่าพลังชีวิตตรงนี้ ส่วนระยะโจมตีของเขาที่เขาให้มายืนจุดอยู่ที่ 340 ถือว่าไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลจนเกินไป และ cooldown skill ตัวนี้พิเศษมากๆสำหรับ 2 ความสามารถที่เขาให้มาสำหรับ cooldown ที่ 1 ก็อยู่ที่ 9 วินาที ส่วน cooldown ที่ 2 อยู่ที่ 5 วินาทีนั่นเอง ก็จะเห็น Ranger ตัวนี้เนี่ยผลักกระเด็นแบบรัวๆเลยบอกได้เลยว่าเป็นมายากลกับราวช้างในเวอร์ชั่นก๊อปปี้เลยแหละ และข้อดีของ Ranger ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ Ranger ตัวนี้ใช้แร่น้อยมากๆ ในร่าง hyper เนี่ยใช้อยู่ที่ 1,240 ถือว่าน้อยจริงๆ เอาตรงๆเลยตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ย ตัวที่ใช้แร่แบบ 1,200 เนี่ยแทบจะมีให้เห็นได้ยากมากๆ คือ Ranger ตัวนี้คือหนึ่งในนั้นเลยที่ทำแร่มาได้น้อยจริงๆ และในเดือนนี้ถือว่าใช้งานดีมากๆ ใครที่เปิดได้ Ranger ตัวนี้แล้ว ใช้งานเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ละกัน เดี๋ยวไปลองทดสอบกันหน่อยละกันว่า Ranger เจ้าตัวของโคนิเมะจะเป็นยังไง ซึ่งด่านที่เราจะมาทดสอบกันในวันนี้ก็อยู่ที่ด่าน 396 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า damage เจ้าตัวของโคนี่เมดจะเป็นยังไงกัน แล้วก็มาดูระยะ skill กันด้วยว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราขอซูมหน่อยละกันเพื่อให้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะ ปล่อยโคนี่เมดไปแล้วเดินโอ้โหเดินเร็วมากๆ แล้วก็ summon ออกมาแล้ว damage เปี้ยงหนึ่งไม่โดนเปี้ยงที่ 2 โดนไปแล้ว สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์ในการลดอัตราการหลบทักษะนั่นเอง หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นการเปลี่ยนธาตุไหมพี่ แต่ที่จริงแล้วเป็นการลดอัตราการหลบทักษะ ถ้าโดน skill ที่1เนี่ยจะลดอยู่ที่ 7 วิ แต่ถ้าโดน skill ที่ 2 จะลดอยู่ที่ 5 วินาทีนั่นเอง ซึ่งเป็นความสามารถที่ดีมากๆแหละ อย่างเช่นความสามารถตรงนี้เอาไว้ใช้ในด่านไหนบ้าง ก็เอาไว้เล่นพวกแบบบอส guild raid หรือว่าบอสหอคอยพวกนี้ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับความสามารถตรงนี้ และที่สำคัญเลย Ranger ตัวนี้สร้างกลุ่มกองทัพได้เยอะมากๆ เท่าที่ผมปล่อย Ranger ไปเนี่ยประมาณ 4-5 ตัวเนี่ยสามารถสร้างกองทัพได้แบบมหาศาลเลยนี่โอ้โหแถมยังไม่พอคือน้อง mage แกคือแต่งชุดน่ารักมากๆโอ้โห นี่แหละคือตัวในดวงใจตัวที่ 2 ของ ID ของผม ยังไงผมก็ต้องปั้นมาเล่นนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันอีกด่านหนึ่งแล้วกัน เป็นด่านที่เอาไว้วัดระยะ skill ว่าตัวนี้จะกว้างขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า damage skill ของน้องโคนี่จะกว้างหรือเปล่า ซึ่งในข้อมูลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 350 จุด ไม่รู้ว่าจะกว้างขนาดนั้นหรือเปล่า หรือจะมีการข้ามอีกไหม ก็มาลองทดสอบกันดูเลยละกัน ซึ่งด่านนี้ความกว้างหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 700ถึง900 จุดกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะกว้างถึงระดับไหน ตอนนี้ยังไม่ใช้ skill เลย ใช้ skill ไปแล้ว summon ออกมายิงเปี้ยง โอ้โห ไม่ลึกเลย เปี้ยง โอ้โห นี่ไง อย่างที่เห็นเลยว่าจะยิงอยู่ที่ประมาณ 350 จุดเลย แล้วก็ส่วนความสามารถในการ summon เนี่ยก็จะยิงอยู่ที่ประมาณ 310 จุดประมาณนี้เลยนี่โอ้โหไม่ไกลเกินแล้วก็ไม่ใกล้เกินด้วยความสามารถตรงนี้ผมว่าค่อนไปทางแคบเลยแหละแต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีตรงที่ว่า Ranger ตัวนี้ถ้ามันสร้างกลุ่มกองทัพมาเยอะมันจะผลักกระเด็นได้แบบรัวๆกันเลยถือว่าเป็นมายากลในเวอร์ชั่นโคนี่ละกันแล้วก็เป็นมายากลที่ถึงขั้นที่ว่าดีกว่ามายากลอีกอะโอ้โหสุดจริงๆโคนี่ตัวนี้ เอาละเดี๋ยวเราไปลองทดสอบความสามารถกันหน่อยละกันซึ่งผมได้ไปทำการ test มาแล้วแหละว่าความสามารถนี้เป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูตอนที่ผมไปตีละกันว่าจะเป็นยังไงอันดับแรกเรามาดูกันหน่อยว่าความสามารถเมื่อไปโดนความสามารถเพิ่มแร่ 1,000 จะเป็นยังไงซึ่งเราได้ทำการทดสอบกับตัวของฮันมาบากิไว้แล้วนี่เรามาดูกันเลยว่าความสามารถจะเป็นยังไงกันแน่ จะติดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยตอนนี้ยังไม่ติดความสามารถเพิ่มแร่ 1,000 เท่าที่ดูเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าโคนี่มีความเปราะบางสูงมากๆโดนบากิเตะทีนึงก็หลบแล้วนี่ เรียบร้อยติดไปแล้ว1ครั้งก็ยังที่เห็นว่าต่อต้านได้เหมือนกันแล้วก็ต่อต้านดีด้วยสำหรับความสามารถต่อต้านเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยความสามารถตรงนี้ก็ต่อต้านเพิ่มแร่300 หน่วยได้เหมือนกันนี่ติดไปแล้วนะก็อย่างที่เห็นเลยว่าก็มีการต่อต้านให้เห็นอยู่บ้างเพราะว่าตัวของบากิเนี่ยก็ไม่ได้ฤทธิ์การติดความสามารถดีขนาดนั้นแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยมันต่อต้านได้เยอะมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวของโคนี่เมดและที่หลายๆคนถามกันเข้ามาก็น่าเป็นมือใหม่แหละส่วนใหญ่ก็น่าจะเพิ่งเข้ามาเล่นถามกันเข้ามาว่าความสามารถตรงนี้สามารถใช้กับเพื่อนร่วมทีมได้ไหมซึ่งผมบอกได้ว่าไม่สามารถใช้กับเพื่อนร่วมทีมได้สามารถใช้ได้แค่ตัวของมันเองเท่านั้นอ่ะประมาณนี้ละกันเดี๋ยวไปส่องกันที่บน top ตำนานกันหน่อยว่าตอนนี้มีคนนำ Ranger ตัวนี้มาเล่นในทีมแล้วหรือเปล่ามากันที่ทีมของลุงยุทธกันเลยละกันลุงยุทธได้ใช้หรือเปล่าโอ้โหทีมระดับลุงยุทธคือใช้แล้ว ก็อย่างที่เห็นเลยว่าลุงยุทธได้ทำการปั้นมาเป็น9ดาว max ด้วยโอ้โหอย่างสุดเลยก็ลุงแกคือจัดสุดจริงๆนี่ใช้แบบนี้แล้วก็ใส่น่าจะใส่เป็นอัพมืดด้วยโอ้โหสุดจริงๆบอกได้เลยว่าสุดมากๆใส่ขนาดนี้ผมบอกเลยว่ายืนแบบนานๆเลยแหละเราไปดูกันอีกสักทีมหนึ่งละกันทีมของพี่ปนัดดากันอ่ะเรามาดูกันว่าใช้หรือเปล่าทีมนี้ไม่ใช้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมๆคือทีมหยุด5กับตัดแลนเองเราไปดูอีกสักทีมละกันเป็นทีมอันดับ3ตอนนี้แล้วก็เป็นอันดับ1ของเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นเองใช้หรือเปล่าสำหรับทีมนี้ก็ยังไม่ใช้ก็ยังใช้ทีมเดิมๆอยู่นั่นเองก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ถือว่ามารีวิวเจ้าตัวของโคนี่ประมาณนี้กันสำหรับคะแนนความน่าปั้นส่วนตัวผมให้ตัวนี้อยู่ที่7คะแนนยังไม่ค่อยเก่งขนาดที่ว่าต้องมีติดกันทุกทีมแล้วก็ไม่ได้เก่งขนาดที่ว่าจะติด meta ผมก็เลยให้คะแนนความน่าปั้นอยู่ที่ 7 คะแนน เพราะว่าในลีกระดับเงิน ลีกทองก็ลีกเพชรเนี่ยถือว่าใช้งานดีมากๆเลย แต่ว่าถ้าเราจะเอาไปเล่นในลีก Master เนี่ยเราก็ต้องคัดทีมตีนิดหน่อย เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัว damage ที่แบกทีมได้ แล้วก็ไม่ใช่ตัว summon ที่ป่วนมากๆด้วย ก็ถือว่าความสามารถเนี่ยโดยรวมผมว่าไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวผมให้ตัวนี้เก่งมากๆแล้วกัน และที่สำคัญเลยใครที่ยังตามล่าเรนเจอร์ในเดือนนี้อยู่ แล้วก็ยังอยากจะได้เกียร์ในเดือนนี้ที่เป็นดาบราชาจระเข้อยากจะเติมแพ็กเกจที่ราคาประหยัดมากๆ ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจนะพันค้า Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 7 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหน เป็นกรณีพิเศษ หรือว่าอยากจะได้แพ็กเกจไหนก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ ที่ร้านเจนะพันค้า Top Up Center ได้เลย และที่สำคัญเลยใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป LD Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวัน หรือว่าแพ็กเกจรายปี ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจนะพันค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิป แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับเรนเจอร์ตัวนี้ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ